สิบเจ็ดนาฬิกากับสี่สิบหนึ่งนาทีณยอดเขาฉลาก รอบที่สาม การ ปั่น ขึ้น ยอดเขาฉลากเพื่อมาสัมผัส มวลอากาศเย็นๆที่สดชื่น เนื่องจากว่า ในช่วงบ่ายฝนตกลงมา ทำให้บรรยากาศ ที่เขาฉลาก มีมวลเมฆขาวๆปกคลุม นั่นคือความเย็นสดชื่น วันนี้เราสองคน ได้มาสัมผัสแล้ว ถึงความ สวยงามถึงความสดชื่นของธรรมชาติ บนยอดเขาฉลาก สุดสุดสุด เดี๋ยวรอ เสือทรง เพื่อนซีของ เสือก่อนคนนี้เลยนะครับเดินตามขึ้นมา
ตามมา มา
มาแล้วมาแล้วโอ้โห เรียกว่าทำเวลาได้ ดีใช้ได้เลย เสือสงสายบุญมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วสุดยอดอ่า สุดยอดถือว่ามาพิชิตได้แล้วยอดเขาฉลาก สุดยอดสุดยอด สงสายบุญ
ทีแรกนึกว่าจะมาเดินอย่างเดียว
<laughs>